อยากมีห้องนอนมินิมอลไม่ยากตามนี้เลยสำหรับใครที่มาสายมินิมอล
ทำ สำ แล้วก็ชอบสีขาว
วันนี้บิ่มจะมาแชร์ไอเดียการแต่งห้องหกสิบ
ด้วยกฎ
สามสิบ สิบจะง่ายมากสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดแต่ง
มัน กฎ
นี้จะช่วยคุมโทนห้องไม่ให้หลุดโทนสิบเปอร์เซ็นต์
หก
เนี่ยก็คือสีหลักไม่ว่าจะเป็นสีผนัง
ไม่
สีฝ้าหรือสีเฟอร์นิเจอร์ชิ้นใหญ่ๆเลือกเลยค่ะ
หรือ เราก็เลือก
ว่าเราจะใช้สีหลักเป็นสีอะไรของบิ่มก็จะใช้สีหลักเป็นสีขาวเฟอร์นิเจอร์เนี่ยบิ่มก็จับให้เป็นสีขาวให้หมดเลยจะเป็นเตียงวางทีวีแล้วก็ตู้ข้างเตียงวางคอนเซปต์ไว้แล้วค่ะ
ห้องนี้ เฟอร์ ไม่ว่า ชั้น กระจก บิ่มก็
ว่าห้องนี้เนี่ยเราจะเน้นแบบ clean clean รองสามสิบเปอร์เซ็นต์เลือกเป็นสีเบจจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ขนาดกลางหรือของแต่งจะตัดด้วยสีกระเบื้องปูพื้น
ส่วนสี สาม บิ่มก็เลือก ก็ หรือ หรือ สี
รองเนี่ยเราก็เติมเข้ามาครึ่งหนึ่งของสีหลักเพื่อให้ห้องของเรามีลูกเล่นเปอร์เซ็นต์สุดท้ายก็คือสีตัดเพื่อทำให้ห้องของเราเนี่ยดูมีอะไรมากขึ้นจะเป็นของแต่งเล็กๆน้อยๆจะเป็นต้นไม้นี้เนี่ยเหมาะมากๆเลยสำหรับมือใหม่ที่กำลังหัดแต่งห้องแต่งบ้านก็จะกลายเป็นเรื่องง่ายออกมาเสร็จห้องก็จะดูสวยและคุมโทนไว้ทั้งหลังเนี่ยก็ใช้สูตรเพื่อนๆลองไปแต่งตามดูนะคะใครแต่งบ้านแล้วลองใช้สูตรนี้
ประมาณครึ่ง และสิบ นั่น อัน หรืออาจ สูตร เหมาะ การ แต่ง บ้านบี นี้ ค่ะ หรือใครใช้สูตรนี้อยู่แล้ว
ห้องออกมามินิมอลมินิใจสมใจกันไหมคอมเมนต์มาแชร์กันบ้างนะคะ
คอม